อุ้ย อะไรอุ้ยทำหกเหรอ It's okay, it's okay. อ๋อ อีกหนึ่งร้อย <laughs> โอนไปแป๊บหนึ่ง ทำอะไร อ่ะ เปาจะหน้าแดงเลยเหรอ เออ อ้าย <laughs>
เลือดไหล เดินจะแป๊บ
อ่าพอแล้ว
กินข้าวยัง เอ้า ไม่หิวอ่ะ หิว
แตงแตงแต
หิวข้าวไหมนี่
ง
แล้วเออลืมไปขอโทษ
แตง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  แตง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  แตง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  อ่ะ มามีกินดีกว่า อ๋อทำไมทำหน้าย่นงั้นนะ ฮะทำไมทำหน้าย่นงั้นนะ มามีกินได้ไหม ไม่ได้หรอโอ้ยหิวอ่ะ
เอาไว้ให้ใครกิน
อุ้ย ตัดไข่ในตัดไข่ให้มามีดูหน่อยสิ เขาเรียกตัดไข่เหรอ เอ้ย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  เอ้ย ทำไงเอ่ย อุ้ยทำงั้นเหรอ อุ้ยได้ยังเอ่ย ได้ยัง You can do that. Why? ไหนให้มามีดูสิ ไหนตัดไงเอ่ยตัดไงเอ่ย กินได้ยังเนาะ
ตัดเป็นพิซซ่าเลย
เจลินตักไข่เหมือนพิซซ่าเลยอะ ว้าว you so smart อุ้ยตัดไข่เหมือนพิซซ่าเลยไหนกินดิ ไหนกินชิ้นหนึ่ง ป้อนมามีชิ้นหนึ่ง อร่อยไหม กินได้ยังชิมก่อน ชิมก่อนวันนี้ยายทำอร่อยหรือเปล่าเนาะ ยายลืมใส่อะไรหรือเปล่าเนาะ
ใส่ซอส นะ
ขอบคุณค่ะ อืม อร่อยมากอ่ะ ไม่ร้อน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  หืม กินแล้วกินเลย โอ้ย เดี๋ยวมามีเอาน้ำให้แป๊บหนึ่งนะ ได้กินหรือยังได้กินหรือยัง
กินแล้วคำหนึ่ง
อร่อยไหม โอ้มามีอยากกินด้วยอ่ะ อืมมามีอยาก โอ้ยให้มามีกินช้อนเปล่านี่นะ
อือ
กินนิดเดียว
ฮะ
ว้าว อร่อยจังเลย ข้าวไข่ ข้าวไข่เจียวเจลินนะ
ไม่ค่ะ
เออขาดขาดโอเค
No, you.